ผลผลิตจากน้ำมือของเขาที่จะมั่งคั่ง ขอสิ่งที่เขาทำจะจำเริญขึ้นในทางเดียว ข้าแต่พระเจ้า เราขอมอบทรัพย์นี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
เช้านี้นะครับก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ ก็ได้กล่าวต้อนรับแล้วเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าที่ วันนี้คุณเอ่อเอ่อเอ่อสุพจน์มาด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณพระเจ้าเนาะอยากให้เราปรบมือให้กับคุณสุพจน์ด้วยนะคุณสุพจน์วันนี้มาด้วยกันนะครับ ก็ได้มีการทักทายในไลน์แล้วก็อยู่ในเพจด้วยนะก็ขอบคุณพระเจ้า ก็วันนี้ อาจารย์ได้เห็นหน้า เอาเอาสองแก๊งนะครับไปมาด้วยนะดีใจดีใจได้เห็นคุณเสกคุณเตี้ยด้วยนะครับ เอาลูกนู่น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  อ๋อไปลูก ลูกสาว โอเคก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็หลาน คุณพออาคุณเตี้ยด้วยนะเอ่ออาจารย์จำชื่อไม่ได้ลืมทุกทีเลย เฟิร์สใช่ไหม อ๋อน้องเฟิร์สอยากให้เราปรบมือให้กับน้องเฟิร์สด้วยนะครับ เรียนมมสปีไหนลูกปีสามเนาะอ่าปีสาม เหลืออีกหนึ่งปีจบก็ขอบคุณพระเจ้า ครับใน เช้าวันนี้นะครับเรา จะได้มีโอกาส ให้ได้เห็น สิ่งที่พระเจ้าให้พวกเรา วันนี้นะครับเราอาจจะ ก็ เช้านี้ เป็นเช้าพิเศษ รู้ไหมว่าการเตรียมงานครั้งนี้เนี่ยเป็นการเตรียมงานที่ ครั้งที่ยี่สิบที่อาจารย์ตื่นเต้นที่สุด และอาจารย์อยากจะขอบคุณพี่น้องแล้วก็อยากขอบคุณผู้ช่วยพรอยู่สิ่งหนึ่งที่เตือนความคิดของอาจารย์เพราะ อาจารย์เคยบอกว่าปีนี้เป็นปีครบรอบที่ยี่สิบปี รู้ไหมครับว่า ปีนี้เป็นปีพอหลังจากนั้นปั๊บอาจารย์ไปค้นดูรูปนะ เดี๋ยวเราจะมีการฉายในคืนนี้พี่น้องจะรู้สึกตื่นตื่นเต้นมาก วันนั้นที่เราจัดก็วันที่ยี่สิบสี่ คริสต์มาสอัศจรรย์ ตรงกับวันที่ยี่สิบสี่ และในค่ำคืนนั้น อาจารย์ได้เชิญทูลหิรัญทรัพย์ มาร่วมงาน แล้วก็ได้มีการ ได้พูดคุยถึงเรื่องงานรับใช้อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด และเขาก็พูดอยู่ว่า เขาก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะมาที่ร้อยเอ็ด แล้วก็จะเห็นที่ดินว่างเปล่าที่ดินแปลงนี้เนี่ย เขาก็เลยบอกว่า ขอบคุณพระเจ้าที่เขาได้มีโอกาสมารับใช้ เอาผ้าห่มมาแจกอะไรต่างๆ อันนี้คืออาจารย์พูดเกริ่นไว้นะ ก็อยากเห็นว่าในช่วงเวลา ที่ผ่านมานั้น อาจจะมี ช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อย อาจจะมีช่วงเวลาที่มีแรงกดดัน